สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้ เออช่องนี้นะคะ นับแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้บนหน้าจอนะคะ เอ่อ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ค่ะ กวางอยากให้ใช้เป็นแนวทางนะคะ ยังไม่อยากให้ใช้เนื้อหานี้นำมาตัดสินใจอะไรในชีวิตนะคะ อย่างเช่นการลงทุนนะคะ หรือว่าคนคนนี้จะไปต่อดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ กวางอยากให้ดูดวงส่วนตัวมากกว่านะ กวางจะมีข้อมูลของคุณนะคะ ใช้ในการทำนายดวง หรือดูกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องราวของคุณ มีคำบอกเล่าของคุณนะ มันสามารถทำนายแล้วตีลงมาให้มันแคบลงได้นะคะ เราก็ทำนายได้อย่างแม่นยำนะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการเอ่ออยากจะดูดวงกับกวางนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ กวางจะมีการดูดวงแบบสองแบบนะ แบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรค่ะ ถ้าแบบพิมพ์นะคะ จะได้คำตอบภายในวันนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องรอคิวนาน สามสี่ วันไม่ต้องค่ะ ได้คำตอบเลยนะคะ ส่วนโทรนะคะ รบกวนบุ๊กเวลาไว้นิดนึงค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของพลังงานก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะเปิดประจำเลย พลังงานของชาวราศีเมษนะคะ นี่ชาวราศีเมษประจำเดือนเอ่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เขาบอกค่ะว่ามั่นใจเนอะมั่นใจนะ เห็นไหมแล้วมีคนมั่นใจทำเหมือนทำข่าวกันอยู่เลยค่ะนะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ใช่ไหม เขาเขาทำข่าวอยู่นะ การทำข่าวก็ต้องมีความมั่นใจ แต่ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่หมายถึงอาชีพทำข่าวอย่างเดียวนะคะ มันหมายถึงทุกอาชีพค่ะ หรือหมายถึงในตัวตนของคุณตอนนี้ค่ะ จำเป็นต้องมั่นใจใครเมื่อก่อนนะไม่มั่นอกมั่นใจทำอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ต้องมีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจทำอะไรต่างๆนะคะ ตัดสินใจไปด้วยความแบบเอออย่าโลเลนะ บางทีนะถ้าจะลงทุนอะไรอย่างเทรดหุ้นหรืออะไรต่างๆนะคะ เออจะต้องมีความ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเด็ดขาดอะค่ะ คือมั่นใจในการตัดสินใจโอเคฉันจะจะจะทำแบบนี้นะ จะจะเลือกแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ต้องมีความมั่นใจไปเลยนะ คิดว่าตัวเองคือมีกึ่นอะเออโชว์ your gut ออกมานะคะ เออแล้วเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการทำงานนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงของการแสดงออกความสามารถนะคะ เป็นช่วงที่คุณมั่นใจในผลงานของคุณค่ะ ดังนั้นโชว์ไปเลยค่ะนะคะ ให้ให้กับ เอ่อ ผู้ใหญ่เห็นนะ เขาจะได้แบบ เออ ดูรักแล้วดูเอ็นดูคุณนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ ในเรื่องความรักค่ะนะ ให้มั่นใจได้เลย ถ้าคุณโสดนะ มั่นใจได้เลย คุณจะเจอใครดีๆ เจอคนดีๆเข้ามา เข้ามาในชีวิตนะคะ ทำให้ชีวิตคุณเบิกบานนะคะ ส่วนเอ่อใครที่ไม่โสดนะ อยากจะให้มั่นใจความรักตัวเองหน่อย เพราะว่ารู้อะไรไหมว่ากวางทำช่อง TikTok ด้วยใช่ไหมคะ เราก็ไลฟ์สดมีคนมาถามเรื่องเนี้ยเยอะมากนะคะ แฟนนอกใจไหม เออ อะไรประมาณเนี้ย เออภรรยานอกใจไหม สามีนอกใจไหม อันเนี้ยมันเป็นแสดงถึงความไม่ไว้วางใจในตัวอีกฝ่ายนะคะ ถ้าเราอยู่ด้วยความไม่ไว้วางใจ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าแฟนเราจะรักเราอย่างเงี้ย กวางคิดว่าอยู่ไปอ่ะมันทรมานนะ เออ อยู่ไปมันมีแต่ความแบบขุ่นมัวนะคะ ดังนั้นเราต้องมีความมั่นใจ มีความ เออไว้อกไว้ใจในในตัวของคู่ของเรานะคะ อ่ะ อันนี้คือไพ่พลังงานในเดือนนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็เป็นพลังงานดีๆที่บอกให้คุณนะคะมั่นใจในตัวเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ไพ่สำรับนี้ในการเปิดสถานะต่างๆนะคะ มาเริ่มกันที่สถานะคนโสดนะคะ มีไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวกวางจะอ่านให้ฟังนะคะ มีไพ่แรกคือไพ่ The World นะคะ ตามด้วยสองดาบค่ะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่ The เอ่อ ราชินีเหรียญนะคะ คือในตอนนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนว่าคุณได้เจอใครคนหนึ่งเลยนะคะ นะนะ เดี๋ยวกวางพูดในเรื่องของเรื่องของการงานก่อนดีกว่านะคะ การงานของคุณอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ อาจจะโยกย้ายย้ายไปตามที่ต่างๆ บางคนก็อาจ เอ่อ ย้ายไปต่างถิ่นในประเทศ หรือบางคนอาจจะต้องไปเมืองนอกเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าต้องไปทำธุรกิจที่เมืองนอก แบบว่ากำลังที่จะขยายสาขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ อาจจะไปอยู่ในเมืองนอก ทำให้เจอพบรักคนนี้นะคะ หรือว่าคุณไปอยู่ในที่ที่ที่แบบว่าคนต่างชาติเยอะๆ หรือว่า เอ่อ The World เนี่ยหมายถึง เอ่อ เรื่องของการออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณใช้อะไรเกี่ยวกับออนไลน์ แล้วก็ไปเจอความรักครั้งนี้นะ อ่า เห็นไหม การงานมันแบบมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็สอดคล้องคล้องกันกันนะคะ อ่ะ คุณอาจจะไปออนไลน์แล้วไปเจอคนคนนี้เข้ามานะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ จะอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ มีไพ่ The World แล้วมีไพ่ Death นะคะ เป็นคนต่างชาติ แล้วหรือไม่ก็เป็นคนที่มีตำหนิอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาดูมีภูมิฐานเนอะ แล้วก็เป็นคนที่บางทีอาจจะวางฟอร์มเยอะ ไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็ทำ เอ่อ ชอบเงินน่ะนะ ก็เลยแบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานเยอะๆอะไรประมาณนี้ ควีนตัวเนี้ยค่ะ กวางไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องเป็น จะต้องเป็นเพศไหนนะ กวาง ช่องกวางอ่ะอยากเปิดกว้างนะคะ ให้ทุกๆคนน่ะ ทุกๆเพศทุกๆวัยได้เข้ามาได้ดูกันนะคะ เอาคิดซะว่า เออ ตอนนี้ตัวคุณเองคือราศีเมษนะคะ แล้วจะกำลังจะมาดูว่าความรักความเป็นไปของคุณมันจะเป็นแบบไหนนะคะ คุณอาจจะได้พบรักกับคนคนนี้ค่ะ ที่ทำมาให้คุณกระชุ่มกระชวยนะ คุณน่ะอาจจะเป็นคนเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่นิ่งมากนะคะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ไม่ค่อยที่แบบจะมีความรู้สึกอะไรกับใคร มากมายนะคะนะแต่คนนี้ดันมาทำให้คุณมีความรู้สึกเอ่อล้นขึ้นมาเห็นไหมไพ่หนึ่งถ้วยลองสังเกตนะคะไพ่หนึ่งถ้วยแล้วมันก็มีสิ่งอะไรออกมาคือมันเอ่อล้นออกมาเลยค่ะนะคะนั่นคือความรักความรู้สึกของคุณนะมันเอ่อล้นออกมาในในหัวจิตหัวใจเลยค่ะมันมีความรักมันมันฟูมันรู้สึกดีนะคะพอแบบนึกถึงเขาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอะไรรู้ไหมคุณมีความรู้สึกสับสนค่ะเออมันก็ไม่แปลกหรอกถ้าใครที่จะรู้จักทางอินเทอร์เน็ตหรือใครที่รู้จักคนที่แบบว่ามันเป็นคนต่างชาติแล้วมันก็อยู่ไกลมากเลยแล้วเขาอยู่ไกลมากเลยนะคะมันก็มีความรู้สึกแบบนั้นได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะบางทีเขาอาจจะชวนคุณไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะหรือบางทีเขาเออเริ่มจริงจังคุณก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแตกต่างกับกับเรานะหลายอย่างนะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษาเรื่องอะไรแบบนี้แต่ไพ่สองเหรียญนั้นเอ้ยไพ่สองดาบนั้นหมายถึงเรื่องของภาษามากกว่าเหมือนคุณมีภาษาที่มันต่างกันแล้วเหมือนแบบว่าถึงแม้คุณจะคุยภาษาอังกฤษดีเขาใช้ภาษาอังกฤษดีแต่มันเหมือนมันคุยกันคนละช่องเลยอะคุยกันคนละภาษาอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นไพ่นะคะพลังงานของเดือนนี้นะมาตอกย้ำคุณค่ะ นะถ้าคุณชอบในความรักครั้งนี้เชื่อในกลิ่นตัวเองค่ะเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะมั่นใจไปเลยค่ะนะถ้าคนนี้โอเคถ้าคุณคิดว่าโอเคก็มั่นใจไปเลยนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่าภายในหนึ่งอาทิตย์หรือภายในหนึ่งเดือนเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินนะเรามายืมคุณอย่างนี้นะคะ ให้คุณตัดไปได้เลยค่ะว่าคนนั้นคือสแกมเมอร์นะคะทุกวันนี้นะมีคนมาดูดวงเรื่องนี้บ่อยมากแล้วก็ถามว่า ลงทุนไปแล้วจะได้คืนไหมไม่ได้คืนแล้วค่ะนะอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์เนอะที่กวางได้ยินมาแล้วกวางอยากเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็คือต้องระวังตัวไว้นิดนึงเออไม่ใช่แบบทุ่มเทไปแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้นะเราต้องคุยกันไปก่อนนะทุกคนเราต้องคุยกันไปก่อนนะประมาณเดือนนึงก็ต้องคุยไปก่อนนะไม่ใช่แบบมาหนึ่งเดือนปุ๊บเขาหายไปแบบทุรนทุรายจะตายอะไรเงี้ย เธอมันแค่หนึ่งเดือนเองนะคะ นะเป็นแค่หนึ่งเดือนเองอยากให้ทุกคนแบบว่าเออใช้เวลาสักนิดนึงนะคะใช้เวลาในการดูใครคนหนึ่งนะเดือนหนึ่งเราไม่สามารถดูใครคนหนึ่งเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหนพื้นเพเขาเป็นยังไงพ่อแม่เขาเป็นยังไงเขาถูกเลี้ยงมายังไงเรายังไม่รู้เลยจริงไหมคะอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะไพ่คำแนะนำวันนี้ควรจะใช้สำรับนี้แหละในการเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ขอดูหน่อยค่ะหนึ่งใบ อ่ะอีกหนึ่งใบนะคะ อ่ะอีกหนึ่งใบ อ่ะมาดูกันนะคะไพ่สามสามใบนี้นะใบนี้นะคะเด็กถือถ้วยนะนั่นบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าตอนนี้คุณแบบ in love มากๆนะคะ มันคือความ puppy love ค่ะ มันคือแบบว่า in love มากๆนะคะนะ มันก็ไม่แปลกนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีมี limit ในการ in love นะคะ อ่ะแล้วไพ่เจ็ดดาบกับสี่ถ้วยเราหมายถึงอะไรนะคะ ไพ่แนะนำว่าต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะ เช็คให้ดูดีก่อนว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่เขานั้นมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า กวางบอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นคนที่มีตำหนินะ แต่เราก็ต้องเอ่อเอ่อดูดูดูไว้เยอะๆนะคะ แบบสืบไว้เยอะๆว่าตำหนิเนี้ยคือ มันขาดกันแล้วใช่ไหมนะคะ คือความสัมพันธ์ของเขามันขาดกันแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ยังคงต่อติดอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ยังคงต่อติดอยู่แบบสามีภรรยานะคะ อันนี้คือแย่เลยนะ จะต้องดูก่อนนะ มั่นใจมั่นใจได้นะคะ แต่ก็ต้องสืบเบื้องลึกเบื้องหลังมาก่อนด้วยนะคะ อ่ามาต่อนะคะเอ่อเรื่องของไพ่เจ็ดไม้ค่ะเจ็ดเจ็ดไม้คือแน่นอนความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ มันอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน มันจะต้องมีความเหนื่อยละค่ะนะคะ มันต้องมีความเหนื่อยดังนั้นก็อืมอดทนไว้นิดนึงนะ ถ้ามันเป็นคู่แล้วอ่ะมันไม่แคล้วกันหรอกค่ะ ไม่ว่าเขาจะเคยมีครอบครัวมาก่อนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย มันยังไงคู่กันมันก็คือคู่กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ เดี๋ยวกวางจะอ่านไพ่ให้ฟังนะ มีอะไรบ้าง มีเด็กถือไม้ค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ ห้าดาบค่ะ สองเหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ แฮงแมนค่ะ อืม กวางคิดว่านะคะ มันเหมือน มันเหมือนไม่ใช่มีแค่คุณสองคนเลยอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนว่า เอ่อ มีบางคนเนอะอาจจะรู้สึกอยากชัดเจน แต่มีบางคนนะคะ รู้สึกว่ายัง ยังไม่พร้อมนะคะ มีความยังไม่พร้อม หรือว่าคุณสองคนนะ มันมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะ เอ่อ เข้ามาหาคุณสองคนทำให้คุณรู้สึกยังไม่พร้อมก็ได้ อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ เขา เอ่อ ปล่อยคุณไว้คนเดียว เวลาคุณต้องการปัญหา เวลาคุณต้องการปรึกษาใคร เขากลับไม่อยู่ด้วยนะคะ เขาจะมาเมื่อเวลาที่เขาต้องการเท่านั้น มันไม่ใช่ชีวิตของ มันไม่ใช่การใช้ชีวิตคู่อะค่ะนะคะ การใช้ชีวิตคู่มันจำเป็นต้องเข้าใจกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เออ และพร้อมที่จะสแตนบายซึ่งกันและกันนะ ส่วนไพ่สองเหรียญเนี่ย มันแบบบ่งบอกถึงปัญหาของอาจจะมีสองคน เขาคนนั้นนะคะ เขาที่คุณ คนที่คุณคุยอยู่อะ ดีลอยู่นะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุไม้ก็ได้นะคะ เขา เอ่อ ธาตุดินก็ยังเป็นไปได้เลย เขาพยายาม balance ค่ะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเห็นไหม สังเกตสองเหรียญนะคะ มีสองเหรียญ แล้วเขาพยายาม balance นะคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวเขานะคะ ไพ่ไม่โฟกัสเนอะ อ่ะ ไพ่นะคะ มันเห็นไหมอันนี้อาจจะเป็นตัวเขานะคะ หรือตัวคุณก็ได้นะ แล้วพยายาม balance อันนี้คือหมายเลขหนึ่ง อันนี้คือหมายเลขสอง พยายามให้อยู่ในชีวิตของสองคุณเนี่ยยากลำบากไหมยากลำบากสี่สองเหรียญมันก็แบบลำบากมากอยู่แล้วนะคะ ยากลำบากนะ มันอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ทำให้สองคุณสองคนนั้น ไม่ชัดเจนสักทีนะ คุณอาจจะรู้ด้วยก็ได้ว่าเขาคนนั้นอาจจะมีใคร เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณนั้นก็มีใคร แบบนี้ก็ได้ อาจสลับกันได้นะทุกคน กวางไม่สามารถอธิบายได้ทุกสถานการณ์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวกวางจะงงนะคะ อ่ะพอพอกวางมาดูเนี่ยมีไพ่ Hanged Man นะคะ ทุกคนมีปัญหาทุกคนมีอุปสรรคค่ะ คุณสองคนนะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ แต่ก็เหมือนว่า ไม่แก้ไขมันอะนะคะ มีปัญหาคาราคาซังไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เอ่อไม่มีใคร standby กัน ไม่มีใครแบบมีแฟนเหมือนไม่มีแฟน อันนี้ยังไม่ถึงขนาดแฟนนะ แต่รู้สึกว่ามีคนคุย ก็เหมือนว่าเขาไม่ได้จริงจังนะคะ คุณรู้อยู่ แต่คุณก็ยังคงทนอยู่ตรงเนี้ย นะ คุณอาจจะทนอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วด้วย คือทรมานนะคะ ถามว่าทรมานไหมทรมานสิเอาหัวห้อยมาอย่างนี้ทรมานไหมทรมานจิตทรมานใจคุณนะคะ ปวดเมื่อยไปทางร่างกายนะคะ เออ แล้วก็มันมีความที่ เออนอกจากทรมาน มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณแอบชอบก็ได้นะ จริงๆไพ่ Hanged Man มันเป็นในเรื่องของแบบนั้นก็ได้ คุณแอบจะแอบชอบเขาก็ได้ โดยที่เขาอ่ะก็ไม่รู้ตัวนะ แต่คุณอ่ะรู้อยู่เต็มอกแล้วว่าเขาอ่ะมีใครก็ได้นะคะ เออ คุณรู้อยู่เต็มอกแล้วอ่ะนะ ว่าเขาอ่ะมีใคร คุณก็เลยห้อยหัวมาอย่างนี้ ทรมานตัวเองที่จะรักเขา ทรมานตัวเองที่จะรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวดค่ะ เห็นไหมความสัมพันธ์เนี่ยบางคนนะ มันก็ยังมีแง่มุมหนึ่งนะคะ ที่ใครบางคนนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้มากนะคะ อยากจะไปข้างหน้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม ก็เป็นไปได้ แต่ว่าไอ้ไพ่สองอันเนี้ยนะคะ กวางคิดถึงว่าคิดถึงมันมันพ่วงกับกรณีแรกที่ว่าตัวคุณนั้นน่ะอยากรอคอยเขาแต่เขาไม่เคยเข้ามาหาคุณเลย คุณ standby แต่เขาไม่เคย standby หาคุณเลย คุณอยากจะเล่าเรื่องชีวิตประจำวันให้เขา แต่เขาก็ไม่เคยที่จะแบบเอ่อคอยฟังคุณเลยนะคะ อาจจะเพราะว่าหนึ่งนะเขา บ้างาน นะเขาบ้างานค่ะ เขามีงานให้มาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทำงานคนนี้ถ้าได้อัศวินถือไม้ในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาทำงานไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ เขาคือทำตลอดตลอดเป็นม้างานเนาะวิ่ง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 ตลอดค่ะ เรื่องงาน แล้วช่วงนี้เขาอาจจะมีช่องทางการทำงานอะไรใหม่ ๆ เข้ามาก็ได้นะคะทำให้เขาไม่สามารถสนใจคุณ แต่คุณแต่กวางจะบอกว่าอะไร อันนี้มันคือหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะถ้าคุณคบกันถ้าคุณคุยกันในรูปแบบนี้นะ โดยที่เขาไม่ใส่ใจคุณ และคุณก็คือยอมรับแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คือถ้าอีกหน่อยคุณเป็นแฟนนะ เป็นแฟนกัน เขาก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะไม่สนใจคุณอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเขาคิดว่าคุณรับได้ตั้งแต่แรกแล้ว นะ ถ้าคุณรับไม่ได้ คุณต้องบอกเขาไปเลยค่ะ ว่าคุณรับไม่ได้นะ เอางี้ดีกว่า เอามาเปิดไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไร ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ อ่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ อ่ะ เห็นไหม กวางคิดว่านะ ความสามารถนี้ เอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถแบบชัดเจนขึ้นมาได้นะ เออ นะ สามารถ ถ้าคุณจะอยู่แบบนี้ คุณก็ชัดเจนขึ้นมาได้นะคะ หรือว่าคุณไม่โอเค คุณยังคงมีเสน่ห์ล้นเหลือใน ในตัวเองนะคะ คุณสามารถเดินก้าวหน้าไปข้างหน้า อาจจะเจอใครที่มันมั่นคงกว่าก็ได้ ให้ความมั่นคงกับคุณเขาได้นะคะ ตอนนี้เขาไม่สามารถให้ความมั่นคงกับคุณได้นะ นี่เห็นไหมมีสองเหรียญนะคะ สองเหรียญก็มันก็แค่จำนวนเงินเล็กๆนะคะ ที่มันต้องหมุนไปหมุนมานะ แต่คุณอาจจะไปเจอใครที่มันมีมูลค่าถึงสิบเหรียญก็ได้นะคะ คนนั้นก็คือให้ความมั่นคงกับคุณทางเรื่องของการเงินได้นะคะ ทางเรื่องของครอบครัวได้นะคะ คุณอาจจะต้องบางทีอาจจะต้องสละเรือเนาะ อันเนี้ยเรือเนี้ยมันอาจจะไม่ให้ เอ่อ ไม่ฟิตกับคุณ ไม่แมทช์กับคุณ คุณอาจจะต้องสละเรือเพื่อจะไปหาเรือใหม่นะคะ จะข้า เพื่อจะข้ามฟากไปอีกหนึ่งฟากเนาะ ไปอีกหนึ่งฝั่งได้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังมีเสน่ห์มากนะคะ คนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะ ดังนั้นให้ใช้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาอะไร ช่วงเวลาของการช้อปปิ้งค่ะ นะ ช่วงเวลาของการช้อปปิ้งคืออะไร คือการเลือกสรรนั่นเอง เลือกสรรคนที่คุณคิดว่าโอเค คนนี้เขา เออ น่าจะไปต่อคุณได้ คนนี้นะ น่าจะจริงจังกับคุณได้ คนนี้นะ น่าจะแบบว่า เออ เข้ามาหาคุณได้ตลอดเวลา พอเวลาเขา เออ เขาแบบไปที่อื่น เขาก็จะนึกถึงคุณตลอดเวลา แบบนี้นะคะ พยายามหาคนแบบนี้นะ อ่ะ จบแล้วค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูไพ่ของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวกวางอ่านไพ่ให้ฟังนะ มีไพ่หนึ่ง หนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ ส่วน อ่ะ เดี๋ยวกวางขอประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะ อืม แล้วใครติดตามเพจกวางอยู่แล้วนะคะ กวางก็จะมีแบบ เอ่อ การแบบอาบแสงจันทร์นะคะ เอ่อ ของกวางนะคะ อาบแสงจันทร์สามวันสามคืนเนาะ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากที่คุณไปซื้อที่อื่นนะคะ ซื้อที่อื่นบูชานะ อันนี้ก็ทำพิธีมาจากวัดจุฬามณีแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย ไลน์อยู่ด้านล่างนะคะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาได้เลยค่ะ สอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะ ขอวางท่านไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูคนมีคู่นะคะ กวางขอ เอ่ออ่านไพ่ให้ฟังนะคะ มีหนึ่งถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ เอ่อ ราชินีถือเหรียญค่ะ แล้วก็คิงถือดาบนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ ถามว่าช่วงเนี้ยนะจะเป็นช่วงที่คุณหรือไม่ก็คู่ของคุณเนี่ยตะเวนตะเวนนะคะตะเวนออกจะแบบออกสังคมตลอดเวลาชอบอยู่กับสังคมนะคะชอบอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวค่ะแล้วตัวคุณเนี่ยก็คงอาจจะแบบวิตกกังวลนะคะนะมันถึงพลังงานมาถึงได้ขึ้นมาคำว่ามั่นใจนะคะตัวคุณนั้นก็อาจจะวิตกกังวลค่ะว่า เอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดหรอนะคะเออความสัมพันธ์นี้มันจะจะไปถึงฝั่งหรอนะคะ เอ่อพอเวลาเขาอยู่กับเพื่อนฝูงรู้สึกเฮฮาปาร์ตี้มากเลยพอมากลับบ้านนะทำไมกลับบ้าน เคร่งขรึมค่ะอะนะอาจจะเป็น queen ก็ได้อาจจะเป็น king ก็ได้นะคะไม่จำกัดเพศนะคะพอก็ดูลักษณะสองคนก็คือจะเงียบๆนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะจะดูแบบเย่อหยิ่งนิดนึงนะคะ แต่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์รู้ไหมมีอะไรให้เซอร์ไพรส์รู้ไหมของชาวราศีเมษนะคะจะมีน้องนะคะใครที่คิดไว้ว่าอยากจะตั้งครรภ์นะคะเดือนนี้ค่ะนะมีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากๆนะคะมีไพ่หนึ่งถ้วยก็คือการมี baby แล้วนะแล้วก็มีเด็กถือถ้วยอีกอ่ะอาจจะเป็นคนเอออาจจะเป็นเด็กนะแล้วก็อาจจะเป็น baby ได้ด้วยเหมือนกันค่ะนะคะ คือโชคดีมากๆเลยนะสำหรับคุณเอ่อใครที่เกิดเดือนนี้นะกวางขอ congratulation ล่วงหน้านะคะ แล้วแล้วมันมีความว่าอะไรอีกพอพอคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะตั้งครรภ์แล้วก็ได้นะคุณอาจจะตั้งครรภ์แล้วก็ได้คุณมีความรู้สึกไม่มั่นอกมั่นใจในตัวของคู่ของคุณเลยนะคะคู่ของคุณเนี่ยบางทีอาจจะยังคงปาร์ตี้นู่นนี่นั่นอยู่นะคะเออแบบมีภาษีสังคมสูงจะต้องออกไปตลอดเวลาหรือเอออาจจะต้องคุยกันกับเพื่อนฝูงตลอดเวลานะคะให้คุณมั่นใจไว้เลยค่ะให้คุณมั่นใจในตัวเองไว้แล้วก็ดูแลเบบีไว้นะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะเขาว่าเนี่ยมันเป็นคิงมันเป็นไพ่คิงมันเป็นไพ่ควีนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบพอสมควรค่ะดังนั้นเมื่อพอเนี่ยถึงระยะเวลาหนึ่งเขาจะกลับมาค่ะนะเขาจะหยุดในการเที่ยวแล้วเขาก็จะกลับมาดูแลเอ่อดูแลตัวคุณนะคะแล้วก็ดูแลเบบีของคุณนะคะอันนี้ถือว่าโอเคเนอะอ่ะมั่นใจไว้เลยนะคะเอ่อความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้เนอะอ่ะเดี๋ยวกวางเปิดให้คำแนะนำให้ดีกว่าค่ะ จริงๆไพ่ใบเดียวอ่ะ ก็คือบอกแล้วนะ ไพ่ใบเดียวก็คือบอกแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะไพ่ในคำแนะนำ อืม อ่ะมาดูกันค่ะ อ่ะเมื่อกี้กวางบอกใช่ไหมว่าไพ่ใบเดียวใช่ไหมเออ เออไพ่ใบเดียวคือไพ่ The World นะคะไพ่ The World เนี่ยคือหมายถึงว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะเอ่อการตั้งครรภ์ครั้งนี้อาจจะเป็นการตั้งครรภ์ที่ เข้ามาเติมเต็มของคุณก็ได้ที่คุณรอคอยมานานแล้วอะค่ะ มันคือการเติมเต็มของคุณให้แบบว่าให้ชีวิตของคุณนั้นสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วตัวคุณเองนั้นก็พร้อมที่จะแบบเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ พร้อมที่จะดูแล take care นะคะ อันนี้ไพ่ของการที่มีเพศแม่สูงมากนะคะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณอาจจะเป็นผู้หญิงจะเป็นเพศไหนๆนะคะ คุณจะมีความรู้สึกถึงการเป็นเพศแม่สูงมาก คืออยากดูแลอยากมีความอ่อนโยนต่อเอ่อน้องอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมจริงๆแล้วเปิดไพ่ใบเดียวนะ ก็คือรู้แล้วว่าคำแนะนำเป็นยังไง ดังนั้นให้คุณมั่นใจได้ค่ะว่าคนคนนี้นะจะมาเติมเต็มชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เด็กน้อยคนนี้นะคะ หรือว่าเอ่อเขาคนนี้ก็ได้นะคะ เอ่อเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มัน complete มากๆนะคะอ่ะวันนี้กวางไปก่อนแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษใครอยากดูดวงส่วนตัวนะนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลย ส่วนใครสนใจเครื่องรางความรัก เครื่องรางโชคลาภ เครื่องรางการเงินนะคะ อยากเฮงๆ อยากปังๆนะคะ ส่วนใครสนใจข้อสร้อยที่กวางแบบใส่อยู่นะคะ อันนี้โฟกัสไม่เอ่ย เดี๋ยวกวางขอโฟกัสให้เลยอ่ะโฟกัสแล้วนะคะ ใครสนใจสร้อยกังหันนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า ค่ะ เหลืออยู่ไม่กี่อันนะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะนะ มีของแถมให้ทุกกล่องค่ะนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ